สวัสดีครับ BG SPORTS ทุกท่านที่สนามยามาโอกะฮานาสกะอะคาเดมี่1นะครับมาชมการแข่งขันฟุตบอล AssetWise BG Cup U19 ครับวันนี้เป็นการแข่งขันนัดที่ 5 ของกลุ่ม B นะครับเป็นการพบกันระหว่าง Ratwinit Bangkaeo พบกับ Watsuthiwararam ครับมีผมนวัฒน์เชิงการกับคุณภัทรพลชันสถิตโกศลเป็นผู้บรรยายครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทาง BG Sport ทุกท่านด้วยนะครับ ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับของศึกฟุตบอลลูกหนังขาสั้น ก็จะเป็นการพบกันของ2โรงเรียนที่ผลงาน 4 นัดแรกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ
เกมเริ่มครับ มาดูกันครับ AssetWise BG Cup U19 นัดที่ 5 ของกลุ่ม B นะครับ ภูมิพัฒน์ จ่ายให้สุพนัทโอ้โหสุพนัท ก็ยังเก็บบอลเล่นข้างหน้าไม่ได้ครับโอ้แต่จะงัดให้เพื่อนนี่ อาทิตย์บอกทำไมไม่จ่ายง่ายๆนะครับ บอลกลับมาที่วัสุธีครับกฤษณพงศ์ให้มาที่อนุกูลอนุกูลเปิดจังหวะแรกเลยแล้วสุดท้ายได้มงโอ้โหพี่เพชรจะไม่เผลอครับ สำลีก็เท้ารับติดมือเลยครับ ลูกเปิดเข้าไปสองโมงชกลงไปอีกทีนึงบอลก็แรงไปเข้ามือของตรีเพชรครับ ก็ถือว่าได้จบด้วยการยิงเลยครับบอลตรงกรอบด้วยตรีเพชรเปิดเกมเร็วมา ธีรวัฒน์ ช้าไปครับก็ต้องคืนหลังมาแบบนี้ครับแล้วจังหวะจ่ายของอาทิตย์ไม่ฟาวด้วยบอลที่กฤษณพงศ์ยิงลูกนี้เอาเข้าไปเลยครับแม่ จังหวะ ลูกคลิกนี่บอลปลิ้นเข้าประตูไปเลยครับจังหวะยิงไกลของกฤษณพงศ์คงชุมครับพาวัดสุทธิขึ้นนำก่อน1-0แล้วครับ
บทจะมาก็มาง่ายๆเลยครับ ของ Watsuthiwararam นะครับ แล้วก็เป็นกฤษณพงศ์คงชุมนะครับ ที่อาศัยจังหวะที่ตัดบอลได้แล้วก็ ซัดไกลด้วยซ้ายเข้าประตูไปเลยครับ ทิศทางถือว่าเป๊ะมากนะครับ แล้วก็ส่งให้วัดสุทธิขึ้นนำไปแล้ว 1-0
แต่ถ้าสิทธิ์ทุ่มเข้ามา แหมจะมีอีกสักประตูหรือเปล่าครับในช่วงครึ่งแรก ปริวาส ให้วิชกร ขออภัยนะครับเป็นทางด้าน อาทิตย์ลองยิงไกลเองบ้างแล้วก็ลูกนี้ บอลมันถากเสาแรกไปครับได้ลุ้นเลยครับ
มีหวาดเสียวบ้างครับ อาทิตย์เห็นช่องแล้วขอลองกดสักหน่อย ไม่ต้องกรอบครับ สุภกิจก็ เช็คไว้แล้วเรียบร้อย
บอลเปิดขึ้นมาของ Ratwinit วิชกร ให้ที่ธีรวัฒน์หาเรียบอยู่ธีรวัฒน์กดด้วยขวาลูกนี้ ติดเซฟแล้วจะตามสำหรับสองแม่ยังตามไปคว้าได้ครับสุภกิจ เตะเปิดเกมขึ้นมาครับก็แรงมาถึงตรีเพชรเลยครับ แล้วก็จบครึ่งแรกครับเป็น Watsuthiwararam ที่ขึ้นนำ Ratwinit Bangkaeo อยู่ 1-0 นะครับ บอลออกทางซ้ายเปิดมาไม่ดีครับ แล้ว Ratwinit จะสวนปริวาสยกมาเอาเลยครับจังหวะนี้ไม่ล้ำหน้าหลุดเข้าไปสุดท้ายให้มาวิชกรโอ้โหจังหวะจ่ายให้เพื่อนที่จะบอกว่า โอ้โห ไม่มีโอกาสที่ดีกว่านี้แล้วครับ
โอ้จ่ายบอลลูกนี้เนี่ยคือเพื่อนยั่วเลยครับเนี่ยครับคือหลุดกับดักล้ำหน้ามาเนี่ยโอ้สีส้มมากัน4คนนะครับโอ้แต่เลือกจ่าย จ่ายสั้นเกินไปครับก็เลยโดนบล็อกทิ้ง
ธนกรก้าวมาแล้วก็หวดลูกนี้ เซฟแล้วซ้ำลูกนี้ ล้ำหน้าไปก่อนครับ
มาดูจังหวะนี้ครับว่าล้ำขนาดไหน
ล้ำแต่จังหวะแรกที่วิ่งออกตัวไปแล้วครับ
โอ้ก็เกือบไปนะครับ
ป้ายมาทางซ้ายอีกทีหนึ่ง จังหวะจ่ายมาแล้วจะพลิกหาเหลี่ยมยิงยังไงครับให้มาอาทิตย์ฉุดไปเท้ายังได้อยู่ที่พัทรพลม้วนมาพัทรพล ดึงตัดเข้าตรงกลางแล้วเปิดลูกนี้ย้อนหลังไปที่หนึ่งได้มง ต้องถอยหลังมงครับสุดท้ายบอลมันเฉียดเสาแรกออกไปครับ
เกือบจะตีเสมอได้เหมือนกันนะครับ Ratwinit Bangkaeo
ธนกรยกมาจังหวะสอดของวชิรวิทย์ได้หรือเปล่าเอาแล้วสุดท้ายโอ้โห มันจะไม่ออกเลยครับ วชิรวิทย์
มาดูภาพช้าจังหวะที่เกิดจะฝังได้ของ Watsuthiwararam นะครับ เป็นวชิรวิทย์คนเดิมเลยครับโอ้ที่ปั๊มหนีวุฒิประตูมาได้บอลยังไม่ออกนะครับแต่น่าเสียดายที่ช้าไปหน่อยก็เลยยังโดนบล็อกไว้ได้ทัน
ดูว่า Ratwinit แหม คือ วันนี้ก็พยายามทำเกมรุกเต็มที่แล้วนะครับแต่จังหวะสุดท้ายของพวกเขาเนี่ยยังขัดเกินไปเยอะครับ นสิทธิ์ลงยิงไกลเองเลยแล้วบอล มันจะฮุกลงใต้คานพอดีครับทรงภพยังไม่ประมาทครับทุบทิ้งไม่ได้ครับดูจังหวะยิงไกลของณัฐสิทธิ์จิพบุตรครับ บอลมันจะฮุกเสียบใต้คานแต่ทรงภพกาทองยังยืนถูกที่ถูกเวลาครับ ทุบทิ้งไม่ได้ จะยิงยัดเข้าไปเลยหรือเปล่า ธีรวัฒน์ตักมาลูกนี้ ทรงภพ แตงกิ้วเลยครับ
ก็แบบนี้ก็น่าจะจบอะครับ
แล้วก็จบเกมครับเป็น Watsuthiwararam ครับพวกเขาเฉือนเอาชนะ Ratwinit Bangkaeo ไปได้ 1-0 ครับ